จากนี้ไปนะครับ ชีวิตน้องจอนแมวชื่อชาชานะช่วงนี้กำลัง อินกับ อะไรนะ
คังคูไบ
คังคุไบนะแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่อินเดียเราเรียกมันเป็นชาชาแล้วกันเป็นเกอีชาครับ ก็เลยชื่อชาชาจากนี้ไป น้องชาชาเราจะ เข้าบ้าน เอ เอฟ แล้วนะครับ เป็นเจ้าของอย่างเต็มตัวนะห้อย AirTag ด้วยนี่นั่งหาตั้งแต่เช้าแล้วไม่รู้ไปแอบอยู่ตรงไหนคราวนี้แหละ มึงใส่กำไล อี เอ็ม ใส่ก่อน อ่ะใส่ดิ อ่า ดีใจด้วยมึงได้กำไล อี เอ็ม แล้วชาชา
สร้อยเพชรสร้อยเพชร
<laughs> คราวนี้ไปหนีไปไหนไม่ได้แล้วนะครับ
จะลาดพื้นแล้วเนี่ย
<laughs> มันตัวยังเล็กอยู่อะดูดิปลอกคอแบบว่า อันเล็กสุดแล้วนะ มันก็ยังใส่ได้แค่นี้นะ เอาวะ เอาไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วดูสิ AirTag ที่เคยซื้อมาลูกอุนจิโอ้โหชีวิตบัดซบ เอานะ เป็นแมวมีเจ้าของแล้วนะครับ จากนี้ไปก็รอติดตามกับชี